สวัสดีครับ ช่างเอกสายอาชีพนะครับ วันนี้มาถึง Day 6 กันแล้ว ต้องใช้แผงกี่วัตต์ ต้องใช้แบตกี่ลูก แบตขนาดเท่าไหร่ มีวิธีคิดง่ายๆ วันนี้เราจะมาคำนวณกันครับ ไม่ต้องเก่งไฟฟ้าก็วางระบบเองได้ จาก Day 5 ที่ผ่านมาเราคำนวณไว้ว่าเราใช้กำลังไฟอยู่ที่ 500 600 ถึง 700 วัตต์ฮาว ในที่นี้เราจะยกตัวอย่าง 700 วัตต์ฮาว ในที่นี้เราจะใช้คำว่าวัตต์ฮาวคือจำนวนวัตต์ที่ใช้ต่อชั่วโมง หมายถึงพลังงานที่เราจะใช้ในแต่ละวัน ในที่นี้เราจะใช้ตัวเลข 700 วัตต์ฮาวเนี่ยมาคำนวณหาขนาดของแผงและแบตเตอรี่กันสำหรับประเทศไทยเนี่ยแดดเฉลี่ยอยู่ที่ 4 ชั่วโมงต่อวัน ถ้าเราอยากผลิตไฟให้พอใช้ 700 วัตต์ฮาวมาคำนวณตามนี้ครับ มีสูตรดังนี้ครับ พลังงานที่ต้องการหารด้วยจำนวนชั่วโมงแดดจะได้เท่ากับวัตต์ขนาดแผงที่ต้องใช้ ตัวอย่างเช่น 700 วัตต์ฮาวหาร 4 จะได้เท่ากับ 175 วัตต์ ในที่นี้เผื่อขึ้นไปอีกหน่อย เราจะใช้แผงขนาด 200 วัตต์ พอได้ขนาดแผงแล้วนะครับ เราก็มาคำนวณขนาดของแบตเตอรี่กัน พลังงานที่ใช้มีหน่วยเป็นวัตต์หารด้วยแรงดัน มีหน่วยเป็นโวลต์ จะเท่ากับความจุมีหน่วยเป็นแอมป์ ยกตัวอย่างเช่น 700 วัตต์ฮาวหารด้วย 12 โวลต์ จะได้เท่ากับ 58.3 แอมป์ฮาว ซึ่งในที่นี้เราจะใช้ 60 แอมป์ขึ้นไป หรือถ้าอยากได้ 2 วันก็เอา 2 ไปคูณ 60 แอมป์ก็จะได้เท่ากับ 120 แอมป์ สรุปสั้นๆได้ดังนี้ ถ้าเราใช้ไฟวันละ 700 วัตต์ฮาวเนี่ย เราจะใช้แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยแผง 200 วัตต์ แล้วจะใช้แบตเตอรี่ขนาด 60 แอมป์ฮาวและควรเผื่อไว้เล็กน้อย อย่างเช่นแผง 200 วัตต์เนี่ย เราก็ควรใช้แผงขั้นต่ำ 200 วัตต์ขึ้นไป แล้วแบตเตอรี่ก็ใช้ขั้นต่ำเนี่ย 60 แอมป์ฮาวเนี่ยขึ้นไป หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณวางแผนระบบโซลาร์เซลล์ของคุณได้ง่ายขึ้นดีขึ้น พรุ่งนี้ Day 7 เราจะทำการเลือกอินเวอร์เตอร์ซึ่งเป็นหัวใจของระบบเลย อย่าลืมกดติดตามและเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ